วันศุกร์ที่ 15 กันยายน พ.ศ. 2566 ครับผมข้าพเจ้าบุญดีโชคดีก็ได้นำหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานครับผมนะรูปหล่อตรงนี้ครับผมที่เช่าจากสนามพระเครื่อง พันล้านครับผมนะเนี่ย นั่นชมดูครับผมนะ นี่ซื้อหามาครับผมตรงนี้ขนาดใส่ซีในถุงพลาสติกครับผมตรงนี้นี่เพิ่งเอากรรไกรตัดออกมาท่านชมดูตรงนี้ นี่ครับผมตรงองค์เล็กนิดเดียวครับผมนะ เนี่ยที่ข้าพเจ้าถ่ายทำที่ ข้าพเจ้าหลวงพ่อเงินทรงยิ้มนั่นแปะยิ้มนะของแท้ผมตรงนั้น ผาแท้ผมเช่ามาจากวัดตรงนี้ อันนี้เช่ามากับผมท่านดูพิจารณาดูข้าพเจ้าดูนะ พระองค์นี้น่าจะเป็นพระไม่แท้ผมนะพระเก๊ผมนะ น่าจะครับผมน่าจะ คือฟันธงก็คือเป็นพระเก๊นะครับผมนะพระไม่แท้แหละ ต้องกราบขออภัยทั้งฟันธงเลยนะครับผมตรงนี้ ต้องตัดสินเลยครับผมตรงนี้ ยึกยักไม่ได้ตรงนี้ครับผมนะ ไม่น่าใช่ผมตรงนี้ เช่ามาก็หลักร้อย200ผมตรงนี้ เนี่ยเช่าสนามมาผม เราโชคดีอาจจะเป็นพระแท้ก็ได้กับผมนะ หรือพระไม่แท้ก็ได้เช่าจากสนามอะหรือพระบ้านก็เหมือนกัน เนี่ยท่านชมดูตรงนี้ครับผมนะ ถ้าเป็นพระยนต์ยุคแท้ก็ยังดีกับผมตรงเนี้ย คือมีเยอะจริงๆหลวงพ่อเงินวัดบางคลานรูปหล่อเงี้ยผมรูปหล่อเลยองค์เงี้ยผมนะ ทุกแผงมีหมดกับผมนะที่เห็นข้าพเจ้าเดินน่ะ ที่สนามพระเครื่องพันล้านตอนก่อนหรือ สนามพระเครื่องวัดไซหรือสนามพระตอนนี้เปิดใหม่ปากทางวัดไร่ขิงกับผมนะ หรือสายใต้ใหม่ข้าพเจ้าก็เดินโอ้โห เคยไปสมัยก่อนครับผมก่อนโควิดอ่ะ เยอะมากครับผมนะเพราะเงินวัดบางคลานแบบนี้ครับผมนะเต็มไปหมด ไม่รู้รุ่นไหนเป็นรุ่นไหนครับผมเต็มไปหมด เนี่ยท่านชมดูตรงนี้ครับผมนะ ดู ฐานพระท่านกับผมตรงนี้ ที่พระท่านตกทุกวัดกับผมนะ อย่างวัดท่ากระบือเนี่ยก็ตกกับผมนะทุกวัดอย่างพ่อเงินวัดดอนยายหอมก็ตก คือพระตกคือพระเก๊ออกมาเยอะอะผมนะ มีพระองค์เดียวที่ไม่เคยตกคือสมเด็จวัดระฆังก็ไม่เข้าใจมัน พระเก๊มหาศาลครับผมนับล้านล้านองค์ กี่สิบล้านองค์ครับผมไม่ตกครับผมนะมีแต่ขึ้น ตอนนี้หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วขึ้นหน้าดูมารุ่น2อะ รุ่นเจ้าสัวครับผมตรงนี้ปี35 2535ขึ้นโอ้โห เดี๋ยวทองแดงสวยๆยัง30,000ขึ้นเลยครับผมตรงนี้ เป็นบางวัดบางองค์ครับผมนะ เพราะเงินวัดบางคลานก็ไม่ตกก็รุ่นแรกครับผมนะไม่ตก รุ่นแรกไม่ตก อ๋อจะดบลงไปหน่อยสมัยก่อนโอ้โหปั่นขึ้นไปนะ 2 ล้าน3 ล้าน4 ล้าน5 ล้านครับผมนะ สมัยนี้หลักล้านคุณขายได้ก็เก่งแล้วล้าน2 ล้านเนี่ยสวยๆนะ รุ่นพิมพ์นิยมรุ่นขีตา3 ชาย4 ชาย5 ชายครับผมตรงนี้โอ้ เนี่ยนั่นชมดูตรงนี้ครับผมพระพุทธศาสนาของท่าน ถ้าพระซื้อแพงก็พระขึ้นนะก็จริงอ่ะ อย่างหลวงปู่โต๊ะหลวงปู่ทิมหลวงพ่อกวยนี่ขึ้นหมดครับผมนะ อัพขึ้นหมด เนี่ยท่านชมดูตรงนี้ครับผมนะโอเคนะครับ ไม่ค่อยชัดเลยถ่ายก็ถ่ายเต็มที่นะ องค์นั้นเดี๋ยวข้าพเจ้าไปเลี่ยนแขวนพลาสติกครับผมนะ ที่ทรงแป๊ะยิ้มนะโอเคเลยชอบมากนะองค์เล็กเท่านี้ผมนะ อันนั้นเป็นพระแท้ครับผมนะ องค์นี้น่าจะเป็นพระไม่แท้พระเก๊ครับผมตรงนี้ ไม่เป็นไรครับผมนี่ก็เช่าศึกษากันมาผมนะอุดหนุนกันมา โอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ